สาธุ ถ้าไม่สามตัวก็2 ตัวได้แน่
เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะ มาขอตัวเลขปู่สุรัตน์นะคะงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2567 นะคะว่าปู่ฤาษีสุรัตน์นะคะจะให้ตัวไหนนะคะ เดี๋ยวรอลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ
โ
ตอนนี้เราจะเข้าไปทำพิธีนะคะ ที่บ้านนะคะ หรือว่า
อ้าว ขยับมานี่เข้ามาอีกขยับเดินมาเข้ามา สาธุ สาธุ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ครบรองถึงชมในตรงก่อนด้วยคะแนนไม่แสนทุกแสนทมผู้ข้าถือศีลห้ารักษาศีลแปดทำมัดเย็นมันรับมาตโตแต่งขันหาขันแปดเจ็ดชั้นเก้าชั้น10 12ชั้นเอาเฮ้ยเจ้าพองมองปักรักษาประจำตั้งทั้งให้ตั้งยบเฮารู้ที่ครูบาอาจารย์มองปักรักษาครอบครัวคนเจ้าเกิดความสุขสบายเรื่องกันเนี่ยโยติเนเซลเนเทลโจลโมเมียมันถ้าเตทั้งไงยบโจลโมกัดก็ไก่ก็เด้งเจงตั้งไงเมียก็มาเวียดูถูกเหยียบยำบานเนี่ยคนสักคนโยมโมเจิญตั้งใจตั้งปรกโมสมโชคลาภเลขประมวยโตใบโตปีโตบนลางก็มวยเจาะอ้อยเลิงร้อยบอกจึงโมสร้างเธอบนน้อยเตียนครูบาอาจารย์ครบตองเราสวงเจ้าพ่อก็ได้แม่วาสนาพอฤาษีตาไฟหลวงเตี้ยแม่นางสอนนางลำแม่กองหิงทอในปักพังคุณปุ่มเทวดาเจ้าเสียเจ้าสายจากประการที่หนึ่งถึงหลักประการที่10หลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์เจ็บนาตรงหลวงปู่พลังสีปู่โตตาทองตาสิงโตตาพญาหลวงพ่อทวดหลวงปู่ดูหลวงปู่เงินหลวงปู่สดพระแก้วมรกตพระชินราชพระสังฆจายจตุรามกรรมเทพมงคลเราไปลุ้นเราสมหาบัวหลวงปู่คูณหลวงปู่เทพหลวงตาพนมตะแบงพนมสโรยคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณพระศรีรัตนตรัยคุณอินทร์ปุ่มเทวดา លោកឪបុនឋានវត្តពូដូចគ្នា លោកព្រះតតញ លោកឪស្ដេច หลวงพ่อทวด เอามุมเอาแมนเอาสวง ครบเลยអង្គ និមន្ត เบิกโชคลาภเด้อ ឃើញជាក់លាក់ เพียงមកសាងទៅបុណ្យនៅទីនេះ កុំឲ្យខាត់ឲ្យខំលើគ្រូបាអាចារ្យ របរសា พัฒนาสิ่งណាបានได้ฉันมาฒนาเด้อ สาธุ สาธุ สาธุ
สาธุ
Dhammaṃ abhipūjayāmi.
Yāma.
Iminā sakkārena saṅghaṃ abhi
กัตสุติกัตถาติยามิ ยามิ
Svākkhāto bhagavā คุณโยมในที่โม เราจะมาสร้างเนี่ย สลเมะทระเบิก ឲ្យឃើញជាក់លាក់ គ្រូបាអាចារ្យ เราสวงเจ้าพ่อกระไดไป สอนนางรำของเงินเท่าในคุณภูมิเทวดา ครบอย่างนิมนต์
ចូលនោះเหรอ បានជឹះនោះមក
Ko le pe ko. Arahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ. Aya le keha palāluto. Lo te pe ha.
แปลว่าอะไร แปล
Yo saṅ kalata te.
แปลว่าอะไร
Pe ha ya la la pa to. O te le ke ye. Le te.
15 ครับผม 15 บอก
15 นะ
Payātā tālate kehaṃ palāsā khāse.
ปู่พูดภาษาไทย កូនចៅស្ដាប់មិនស្គាល់
Veyasa อาหา
កូនចៅស្ដាប់មិនស្គាល់ មិនដឹងภาษาปู่นะ แปล แปลภาษาเขมร
พูดภาษาไทยได้ไหมเนาะ
เออ ภาษาไทย
ภาษาเขมรบ้านเรา
7
เออ
4
เออ
74
2
เออ
2 742
เออ
42
កូនចៅស្ដាប់ឲ្យជាក់ណាស្គាល់កូនចៅស្គាល់
742
742
ปีโต้เราเนี่ย
สองตัวละปู่
ពេលទូពូ
42 นะครับ 742
7 4
74 ครับ 74 นะครับผม
สองตัว
สองตัว 74 นะครับ
สองตัว 74
สามตัว 742 ครับ
742 กับ
7
ណាកូនចៅគាត់ឈោកឡាស់លើយលឺអោនេះមួន
ก็โชคไง
ណាត្រូវរង្វាន់ទី 1 เด้อ
นี่
បានមករស់ទៀត ដោយត្រូវរង្វាន់ទី 1 ប៉ាំងប៉ាំងណា បានមករស់ទៀត ដេញជូនស្អីមក
ចាំ ចង់ឃើញជា
ចា
ចាំวันที่ 30 គួយមកទេ
ចា
อีก 30 ค่อยมาอีก
วันที่ 30 ค่อยมาอีก
มาย้ำว่า
วันที่ 30
ចា
สุดท้าย 30 โค้งสุดท้าย โอ้ วันที่ 30 เป็นเอา
วันนี้ให้น้อง
ចា មុនចា
อาเลเตสา ปาโยโท อหองอาญา ปตาเตโปโต สาธุ สาธุ สาธุ
สาธุ สาธุ
ឃើញមករស់ទេ កូនចៅឃើញមករស់ទេ
เพราะว่าเขาที่มาวันนี้
มันเองมันชื่อ
จะมีโชคมีลาภ คือดวงเปิดให้แล้ว เลยแกนัดวันที่เท่าไหร่ 30 ครับ นั่นครับ คนที่มาวันนี้ ปกติไม่มีใครมา
นี่
เอาเมื่อกี้
กันตัวนะ เปลี่ยนเอาช่วงทุกออย
742
ก็แต่
ล่างก็ 74 ครับ ครับ
นี่ค่ะ 742 74
ให้กันเป็น
หลวงปู่สวงนะคะ เอานี่นะคะไว้ให้นะคะ
โอ้ นี่
เก่ามากครับ เองจริง
36
นี่ผมเองนำโมมันคือจอดไหน
เออ ก็ยอมเกตาม
364 เลขโค้ดนะคะ องค์หลวงปู่สวงนะคะ
ของเก่าไม่มีแล้ว
364
ไม่ใช่ของเล่นๆ ของเก่า
จริงๆ มาลูกหลาน
นี่ถ้า
ยากจะรอ
ไม่เห็นลูกคนนี้พามาก็ไม่ได้ดูแล้ว
ไม่ได้ดูแล้ว
อันตราย
นะครับผม
742 ครับ
74 ครับ แคปไว้เลยนะครับ FC นะครับผม แคปไว้แล้วกดไลค์กดแชร์ไปเลยนะครับ
742 74 นะคะ
ដាក់បេទៅមក អូខេ ឃើញ
ประจำวันที่ 1 ตุลาคมนะครับ 2567
742
742 แล้วก็ 74 นะครับ
ត្រង់សិន អូខេ ថា
1 ตุลาคม จัดไปครับ เตรียมปู่ให้แล้ว
ปู่ศรีสุรัตน์
คือเรียน
ครับ
พายบอดาบุญรวยเรียน
เออ
มึงโมสร้าง
เงินน่ะ
อ๋อ
400 ล้าน ถ้าปล่อยได้ผมจะให้ 20 ล้าน
គេអុយ គេអុយកូន
400 ล้าน
20 ล้านแล้ว เอาไป
400 ล้าน
จะเอามาสร้างวัด
គេនឹងสร้างวัดสร้างเอ้ยนะ
สร้างวัด วัดอยู่บนก็ผมสร้าง ไม่มีทุน
ตึกได้เลย
เอามาสร้าง
ดาบ
ไม่ ดาบเมื่อกี้แกจะปล่อยว่า
ขอแล้ว แต่ว่าไม่รู้ว่าปู่ให้หรือเปล่า
400 ล้าน
742 นะครับ แล้วก็ 74 เนาะ
ครับ เลขที่สวยเลยนะครับ
1 ตุลา
นะครับผม มาครั้งแรก
ยกอธิษฐาน
โอ้ย ได้ผ้าเลย
ยังไงนะ ใครให้นะเมื่อกี้เลขปู่
เลขนี้ใครให้เมื่อกี้
ใครทำ
ฮะ
ใครให้เมื่อกี้ ปู่ไหม ปู่ไหม
เออ
ใครเข้า
ใครเข้า
ใครเข้าเมื่อกี้ ปู่ไหม
เออ
ปู่อะไรคะ
ปู่อะไรครับ
ปู่อะไรเนาะ
ปู่อะไร
วัน
ปู่อะไรเข้าเมื่อกี้ ปู่อะไร
หลวงปู่สวง
อ๋อ หลวงปู่สวง
สวง
หลวงปู่สวง และภาษาเขมร
หลวงปู่เขาพูดอะไรมั่งเมื่อกี้ ฟังไม่ออกอะ
เขาพูดภาษาเขมร ภาษาไทยเราก็ว่าเขามาทำไม
อ๋อ
เขาถาม เขามาหาโชคลาภจะมาสร้าง โอ้ โอ้
กระดาษว่าง
นี่แหละที่ผมพูดนี่ ถ้ามาใกล้จะเลขที่ออกวันที่ 30 ไม่มาอีก ให้ซื้อผลไม้มาด้วยให้เขาได้กิน เขาจะปล่อยให้
ครับ
ที่ทางต้นที่
พวกขนม น้ำแดงแฟนต้า
ครับ
พวกกล้วยพวกนี้
เราก็ซื้อตึกบักไอ้นี่เนี่ยเด็ก
วันที่ 30 มาใหม่เนาะ
ครับ เข้ามาเมื่อกี้นี่คือหลวงปู่สวงใช่ไหม
เออ หลวงปู่สวงเขาพูดก็คือเขาถามว่ามาทำไม เขาว่านะ มาทำไม เขาจะมาหาโชคมาหาลาภ แกพูดเมื่อกี้น่ะ ที่เราฟังไม่ออกน่ะ
เป็นภาษา
เป็นภาษาเขาอะ
ภาษาเขา
ภาษาเทพ
ภาษาเทพ
ครับ เป็นหลวงปู่สวงมา
អុយពួរកូនចៅគេមក អុយពួរគេឡា ให้พรเขา เออ เอาអុយពួរឡា គេសំពះយួរ เออ អុយពួរកូនចៅមក
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา บุญกัมเมนะ ด้วยเดชะผลบุญแห่งข้า อุทิศไปนี้ขอให้ไปค้ำชู อุดหนุนบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ พระมหากษัตริย์ มิตรรักสนิท เพื่อละสัตว์น้อยใหญ่ พระภูมิเจ้าที่ เจ้ากรุงพาลี พระนางธรณี พระแม่น้ำคงคา พระมัจจุราช นายพันปิยบาล นายพันธุระ เสนาบดี กับทวารทั้งสี่ ศรีอำมาตย์นำมาธิกา เบื้องบนจนถึงที่สุด พรหมมหาเบื้องต่ำ ตั้งแต่เจวีขึ้นมา จนถึงมนุษย์โลก โดยครอบสุดจักรวาล อนันต์จักรวาล ท่านทั้งหลายที่ต้องทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ท่านทั้งหลายที่ได้สุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยเดชะผลบุญแห่งข้า อุทิศไปนี้จงเป็นปณิสัย เป็นปัจจัยเพื่อกระทำให้แจ้ง ซึ่งพระนิพพานในปัจจุบันกาลนี้เทอญ สาธุ สาธุ สาธุ
อายุพ่อก็ 89 เด้อ อายุแก 89
อายุ 89 ปีนะคะ
89
ปู่สุรัตน์
นะครับ
สุรัตน์
74 นะครับ
โพกสัง
สุรัตน์นะครับ
ครูนะคะ ปู่สุรัตน์นะคะ ก็ได้ให้แนวทางนะคะ งวดวันที่ 1 ตุลาคม 2567 แล้วก็ปู่บอกว่าให้มาวันที่ 30 หรือว่าโค้งสุดท้ายเลย ถ้าใครอยากจะได้นะคะ วันที่ 30 คอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาเลยนะคะ ถ้าคอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆนะคะ แอดมินก็จะมาตามให้ มาตามตัวเลขให้ FC นะคะ นะ งวดวันที่ 1 ตุลานะคะ ทุกท่านย้ำนะคะ คอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆนะคะ วันที่ 30 ใครอยากได้ตัวเลขของปู่สุรัตน์นะคะ หรือว่าปู่ฤาษีสุรัตน์นะคะ โค้งสุดท้าย 30 นี้ คอมเมนต์รอกันใต้คลิปเข้ามากันเยอะๆนะคะ เมื่อสักครู่ก็ได้ตัวเลขกันไปแล้วเนาะ ก็ขอให้เป็นตัวเลขมงคลนะคะ นำโชคนำชัย นำโชคนำลาภให้กับทุกท่านนะคะ เดี๋ยวรอโค้งสุดท้ายอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้า FC เรียกร้องให้กันมาเยอะๆ ก็จะมาติดตามให้นะคะ ในโค้งสุดท้ายวันที่ 30 นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Kap tan dam sing ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ